SunitJo Travel Channel นะครับ ดอกซากุระบานสะพรั่งนะครับ ที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซากุระฮานามิ in เกียวโต Japan นะครับ นี่ก็มีแต่ดอกนะฮะไม่มีใบเลยนะครับ ดอกสวยงามมากนะฮะ ดอกซากุระจะมีเกสรสีเหลืองนะครับ แล้วก็ดอก ออกชมพูอมขาวนะฮะ นี่ครับ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ดอกซากุระนะฮะ ของเขาจะออกดอกนี่สวยงามมากดูครับ โอ้โห ตัดกับแสงสีฟ้านะครับ จะสวยมากเลยนะฮะสำหรับดอกซากุระนะฮะ เนี่ยกลุ่มนี้ใหญ่มากนะครับ ไม่มีใบสักใบนะ มีแต่ต้นมีแต่ดอกนะฮะ เดือนหน้านะครับ เมืองญี่ปุ่นนะฮะ เดือนเมษานะครับ จะเต็มไปด้วยดอกซากุระบานนะฮะ เพื่อนๆก็ อย่าลืมมาชมความงามของดอกซากุระแล้วกันนะครับ โอ้โหนี่ครับสวยงามมากนะฮะ เยอะแยะหมดเลยครับ ซิโก้ Japan ซากุระฮานามิ in Japan นะครับ สุดยอด สวยมากครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ เมืองเกียวโต ประเทศญี่ปุ่นครับ สวัสดีครับ